สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมา มื้อนี้หิวข้าวแห้งจ้ะท่านได้กินข้าวแต่เช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ล่ะนี่ตื่นเช้าเป็นพิเศษเพราะว่าให้แม่เพิ่นปลุกพาไปตลาดสดนะคะพี่น้องจ้า กว่าสิได้เฮ็ดแนวกินมื้อนี้นี่อีหล่าบ่ได้เฮ็ดแนวกินเองเด้อค่ะเป็นหน้ากับอีแม่เพิ่นเตรียมให้หลานก็เตรียมผักไข่เด้อค่ะวันนี้พาพระเอกมิวสิกมากินซุปบักเขือจ้ะซุปบักเขือเด้อพี่น้องเด้อเงียนบักเขือก็ได้นะคะ
Yeah.
กับข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อผักเครื่องเคียงเขาก็มีใบสลัดนะคะมีถั่วฝักยาวมีสะระแหน่ผักกันจองนะคะตูมบาเลนต้นหอมแตงกวาเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องปองปายแต่ว่าก่อนเราจะไปกินข้าวนำกันนะคะอีหล่ะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะจากกาแฟ
มา
B7 นะคะเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะพี่น้องจ๋านี่1กล่องมี10ซอง250บาทส่งฟรีปลายทางฟรีแล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญที่ลูกค้าสั่งซื้อเป็นประจำก็คือกล่องเขียว55ซองในราคา990บาทนะคะช่วยเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญนะคะผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพแบบพระเอกมิวสิกนะคะไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะเอาโซยแต่ละร้ากันจ้า กินก่อนอาหารนะคะอีหลาฟาดไปแล้วจ้ะ ขอเริ่มเปิดกล้องขอเหนียวเฮ้ย
เอ้ย
กล้องขอหน่อยค่ะแหม <laughs> ได้ไหม
เอาไปเลย
เอาใส่นี่ก็ได้วัน นี่ถ้าเจ้าคุยบ่เก่งเจ้าก็เอาซ้อนตักจังซี่ก็ได้แล้วก็เอาข้าวเหนียวเข้าปาก
อื ม ละ
กินเลยไม่ต้องรอหนู
กินกิน
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
อืม อืมมันแซ่บว่ะ
แซ่บนัวๆใส่อันนี้ใส่ปลาแดกฝาขาวเด้อเทพธิดาเด้อค่ะ
อร่อยอ่ะ
เวลาเฮ็ดแนวกินต้องใส่ฝาขาวเทพธิดาเด้อพี่น้องเด้อมันต้องค่อยแซ่บ
อ่า อย่าทำปิดฟ้า อร่อยอร่อย ก้อยตักดีกว่า มันกิ้งหลุดนั่นแหละ
ใช่ ปลาต้องตัก
อืม
เจ้ากินกับต้นหอมเจ้าเชื่อข่อย
ฮะ
มันจะแบบ
มันเข้ากันมาก
พอกันมาก เมนูเจริญอาหารพี่น้องขอมาจ้ะ
มันดี อือหือ
เคยอีสานพี่น้อง
อร่อย
แซ่บ แซ่บแซ่บ อร่อยไหม
มันกินยาสีฟันเลย <laughs> กินเดียวกันเลย
อันนี้เหรอ
เนี่ย
ว่าไป
มิ้นมิ้นเหรอ
อ๋อ
รสมิ้นนี่
สะระแหน่
รสเดียวกันเลย
มื้อนี้เน้นผักนะคะพี่น้องจ๋าซุปบักเขือกับผักค่ะ ไม่ค่อยมีลมนะ
ใช่เป็นนี้ทุกวัน ดีวันนี้ไม่ได้มีฝนนะปกติเวลานี้โอ้โหตกแล้ว
แม่น แต่ก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ค่ะแต่มันเอาซื้อพี่น้อง เอาฝน เบิ่งพี่น้องคุยแบบนี้เด้อค่ะอีสานเราต้องคุยแบบนี้ เจ้าต้องเอาหัวเล็กไป หัวใหญ่มันเผ็ด
ก็กินอย่างนี้สะใจกว่ากันเยอะ
เจริญอาหาร เมนูนี้เราไม่ได้กินนานแล้วเนาะ พี่น้องเพิ่นแนะนำมาเพิ่นขอมาจ้ะ
เว้นว่างไปนาน
เพจนี้แหละพากินกับเป็น เพจเป็นช่องที่ กินโชว์แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่านี่แหละกะพันจากการทำคลิปแบบกินโชว์เพื่อเอาโฆษณารายได้จาก Facebook จาก YouTube เนี่ยมาเป็นการขายของนะคะ ขายเป็นช่วงๆแหละพี่น้องไม่ได้ขายตลอดทั้งคลิปหรอกค่ะ นัวนัว
นี่อร่อยจริงว่ะ
ตาปั่นข้าวเหนียวเนี่ยนี่ตะกี้ปั่นมาเป็นนี่พี่น้อง เมื่อกี้ใส่ส้ม
<laughs>
บัดที่นี้เบิ่งพี่น้อง เขยอีสานของแท้ ผักกันจอมกับขมขม แซ่บแซ่บ
บนแนวค่อยอะ
ขมเบาๆอำลำ แบบ ร้านบอกว่า ขอกล้องเดียวบ่เบิดดอก เดี๋ยวหลานสิกินเบิดเองดอก บ่ฮอดเจ้าดอกมีสิเอ้ยสิหมดหรอ แนวแซ่บเนาะพี่น้อง เพียมันต้องคุยจังซี่เด้อค่ะ ถั่วฝักยาวที่ป้าซื้อมาเมื่อวานนั่นเนี่ย
อืมอร่อยเนาะ
หวาน
เออมันแปลกดีสวย
เอาไปเลย ไปไม่ติดเอาเขาเนี้ยอีกพี่น้อง
เหลือแค่นี้วะ
หนูมาเยอะเลยเอาไปหมดเลยหนูกินผักเอง
บ้า
บ้า
เอาไปหมดเลยล่ะ หมดเหลว
เลือดตัวแต่พี่น้อง
ปาติโต
เนื้อต้นหอมแซ่บแซ่บ
อยู่คอนโดนะตำจักรก <laughs> คนอยู่คอนโด
ซื้อบักเขือเปราะน้อยอ่อนมากพี่น้อง ใหม่ๆ เอามาต้มจ้ะ ต้ม ใส่อันเอามาตำใส่อันปลาทูก็ได้เด้อค่ะหรือผู้ใดบ่มักใส่อันปลาทูกะตำเพียวๆตาอันบักเขือได้แต่ว่าถ้าให้มันนัวมันแซ่บต้องใส่อันปลาทูนำพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึง กี้บักพริก กี้หอมแดงแล้วก็ตำจ้ะ แซ่บ ใส่แต่ปลาแดกก็แซ่บ กับซุปบักหมี่ไหมคะ
ฮะ
รู้จักบ่
ซุปอะไรนะ
ซุปขนุนภาษาใต้เอิ้นมาหยังบ่ขนุนไหมค่ะ
อืม
เอาขนุนดิบอะ มาต้มไหม
ไม่เคยกิน
แซ่บ เมืองหนาข่อยแซ่บ หอมนัว อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
น่าจะหอมขนมมันหอมอยู่แล้ว
กินผักเยอะๆอ้วน นี่ถุงนึงที่ซื้อมาจากตลาดสดนั่นน่ะ
อืม
น่าแล้วซุปให้หมดเลย ใส่ปลาทูซีตัวหน่อย
ถุงตั้งใหญ่อะนะ
ใช่
ปลา
เพราะมันต้มแล้วมันกับอะไรทั้งนี้อ่ะ อยู่ใต้เคยกินไหม
นอน
ท่านอื่นที่อยู่ภาคใต้เขาอาจจะเคยกินแต่เจ้าไม่เคย
ไม่เคยค่อยไม่รู้จักเลยซุปอะไรวะ
ซุปบักเขีย เงียนบักเขีย แซ่บค่ะ คนสุขภาพดีต้องกินผัก มาพี่น้อง คนละคำ
เอ๊ะมาดิ ไม่น่าเชื่อ หมดได้ยังไงวะ
เจ้าแซ่บไปแล้ว
เฮ้ย
ตูมบาเลน ต้องกินหยอดอ่อน
เออ
แล้วก็มาตุม
รสชาติมันหอมดีนะ
แล้วก็ตุมซาอุ กินกับป่นกับลาบแซ่บแซ่บ เอามา
บอ
เอา อยากกินลาบ เฮ้ยจุ อยากกินแห้งๆพี่น้อง ไปชูติดมือก่อน แซ่บ
มาเหมือนใบนั้นอีกแล้ว
อะไร
<coughs> ใบที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
อ๋อ
<laughs> ใบอะไรวะไป กินกันโอ้หากันใหญ่เลยมันไม่มี
มันก็อร่อย ป้าเอามาผัดไข่ให้กินใช่ไหม อันเดียวกันเปล่า
ใบเหลีอันนั้นใบเหลียง
ไม่ใช่นั่นมันใบเหลียง ใบเหลียงแซ่บๆพี่น้อง ผัดใส่ไข่ ใช่ไหมที่บ้านทำให้กินอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลย
ใบเหลียงผัดไข่
มัก
แต่ละปากของร้อยไม่เหมือนกัน
แม่นจ้ะ
ของอร่อยต่างกัน
ชุดลาบ เครื่องลาบของอันทางเหนือก็แซ่บนี่พี่น้อง ของเพิ่นก็จะเป็นอ่อนๆหอมๆละมุนแม่พี่น้องก็จะรสชาติอีกแบบนึงต่างจากอีสานเด้ แต่ว่าก็แซ่บคือกันเคยอันไปอันตะกี้อันอีพ่อเพิ่น เฮ็ดงานเพิ่นใหญ่ไปอยู่สุโขทัยไหมค่ะ นั่นล่ะ ไปกินอันลาบหมูไหมค่ะลาบหมูสุกเครื่องข้าวคั่วเครื่องของเขาคืออีสานเนี่ยแต่ว่าพอเฮาอั่น ลาบไปพี่น้องรสชาติมันแล้วกลิ่นมันจะแตกต่างจากอีสานนะมันจะหอมอ่อนๆ แซ่บเป็นอีกแบบ
ก็จะไปแบบ
แต่ว่ามันอร่อยนะพี่น้องนะชุดลาบทางอันภาคเหนือก็แซ่บแต่ว่าทางใต้นี่ขอให้ได้กินลาบอยู่ แต่ว่าที่เด็ดของใต้นะพี่น้อง ผัก สตอใบเหลียงอะไรลูกอะไรนะ
ลูกเนียง
ลูกเนียงอันแบบกลมๆใหญ่ๆกลมๆหัวหน่อยเลยมีจะง่อยคือถั่วงอกไหมพี่น้องขึ้นมาอย่างบุ นั่นล่ะลากะมักมักแล้วก็ที่มักที่สุดนะพี่น้องนะ อันพริกแกงเขาไหมค่ะแกงส้ม มักมักแซ่บแซ่บ แต่ว่าแกงบ่ได้รสชาติของคนไตดอกเฮ็ดยากอยู่เด้ค่ะ
ปลากระพง ใส่กับสับปะรด โอ้สุดยอด <coughs> อิ่มไปตามระเบียบ หมดทุกอย่าง
พระเอกกินพระเอกมิวสิคกินข้าวหมดพี่น้องบ่เหลือให้หลานจักอันเลย
<laughs> หมดทุกอย่าง
ถึกใจ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ แนะนำเด้อค่ะ ส่วนมากพี่น้องสิฮู้จักอยู่แล้วล่ะค่ะ อันซุปบักเขือเงียนบักเขือเฮานะมันเป็นเมนูที่แบบว่าทำให้เราเจริญอาหารนะคะ มันเป็นผักนะคะ กินข้าวได้หลายเด้อแซ่บๆจะกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยแต่ว่าสำหรับอีหล่านี่ข้าวเหนียวเข้ากันมากเด้อค่ะพี่น้องกับผักสดนะคะกรอบๆแซ่บๆไปนำกันนะคะ เอาก่อนเฮาจะจากกันไปเด้อค่ะ ฝากโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพและรูปร่างเด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โปรโมชั่นกล่องเขียวที่ลูกค้าสั่งซื้อเป็นประจำทางเพจอิหล่าพากินนะคะ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ขายดีมาก
นี่จ้ะ 990 บาทมีทั้งหมด 55 ซองเด้อพี่น้องจ๋า ส่งฟรีปลายทางกับฟรีด้วยค่ะ ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญนะคะทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญนะคะ ด้านสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องความดันนะคะ แล้วก็เบาหวานนะคะ ควบคุมความดันแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดเด้อปวดคอเข่านอนบ่ค่อยหลับหลับบ่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นนะพี่น้องจ๊ะจัดกาแฟไปเด้อพี่น้องก่อนอาหารวันละ 1-2 ซองนะจ๊ะนั่นแหละผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะลองฉีกชงดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า